สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 15 นะคะ ธันวาคม 2565 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะก่อนหน้านี้ป้าหมอได้ลงคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะพร้อมกับเลขหน้าไพ่แม่นยำแม่นเวอร์พี่น้องท่านไหนที่ยังไม่ไปรับฟังรับชมเชิญค่ะนะคะเป็นแนวทางนะคะในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วก็พี่น้องท่านไหนที่ต้องการนะคะดูดวงส่วนตัวเฉพาะนะคะโชคลาภอย่างเดียวนะคะคืนนี้ว่างทั้งคืน <laughs> นะคะคืนนี้ว่างทั้งคืนนะคะพี่น้องค่ะเนาะเช็คมาค่ะ โปรโมชั่นพิเศษ199เท่านั้นดูเฉพาะเรื่องโชคลาภนะคะส่งท้ายปีนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะฉะนั้นแล้วพี่น้องท่านไหนที่ประสงค์ที่จะดูดวงเรื่องโชคลาภก็ทัก ID LINE มาค่ะพี่น้องค่ะเอาละเพื่อไม่เสียเวลานะคะเรามาดูพี่น้องวันอาทิตย์กันนะคะในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะขึ้นไพ่ดีมากเลยที่เป็นเวทมนต์คิดการอะไรก็แล้วแต่วางแผนเข้านะคะเสร็จแล้วก็ลงมือทำได้เลยจะประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะเนาะตามที่เราวางแผนนะคะตามที่เราคิดในสมองนั่นเองแต่ในวันพรุ่งนี้รู้สึกว่าจะอารมณ์ร้อนไปนิดนึงนะคะหรือไม่ก็ออกเดินทางอย่างด่วนๆนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ท่านไหนที่ประมาณว่านะคะไม่สบายอกไม่สบายใจอารมณ์ตึงเครียดอยู่หรือมีเรื่องมีราวอยู่ในวันพรุ่งนี้นิ่งสงบ สยบความเคลื่อนไหวซะนะคะพี่น้องนะเพราะว่าขึ้นแฮงแมนด้วยต่างหากนะคะดูว่าจะมีความวิตกกังวลครุ่นคิดหลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะรวมถึงสุขภาพก็ไม่ค่อยโอเค สำหรับบางท่านก็ยังคงทำงานหนักๆลุยๆแต่ด้วยความที่เราขยันอดทนหมั่นเพียรรับรองนะคะถ้ามีเจ็ดไม้เท้าพี่น้องวันอาทิตย์ก็สามารถจะผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้เป็นอย่างดีนะคะเอาเป็นแบบนั้นกันนะ ในวันพรุ่งนี้ตัดสินใจอะไรต้องใช้ข้อมูลและเหตุผลนะคะพี่น้องค่ะเนาะอย่าใช้อารมณ์นะคะถ้าใช้อารมณ์เหมือนอัศวินดาบจะทำให้เราเสียการนั่นเองค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากเลขเซนส์พิเศษของพี่น้องวันอาทิตย์เองค่ะเลขจากการคำนวณของพี่น้องเองค่ะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข1 5นะคะแล้วก็2 7 1 5 2 7ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันขออนุญาตจับให้แทนนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะเนาะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ก็มีโปรเจกต์ในหัวมีงาน นะคะคิดที่จะขยับขยายงานเยอะแยะมากมายนะคะและก็ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์เหมือนกันดูว่าจะอารมณ์ร้อนไปหน่อยหนึ่งนะคะเหมือนเด็กๆนะไม่ได้เลยนะคะสำหรับเด็กถือดาบก็คือเรื่องอารมณ์เป็นหลักเหมือนพี่น้องวันอาทิตย์เลยนะคะและ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของลูกค้าเรื่องของสินค้าเรื่องของนะคะกัลยาณมิตรเรื่องของหุ้นส่วนยังคงดีอยู่ยังคงมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนพี่น้องวันจันทร์ในกรณีที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะเป็นอย่างดีค่ะในวันพรุ่งนี้ทุกอย่างดีนะคะสุขภาพก็โอเคใครที่ยังไม่สบายตอนนี้นะคะพรุ่งนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วสำหรับพี่น้องวันจันทร์ นะคะเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะเจอผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นที่ดีก็ถือว่าดีค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของพี่น้องวันจันทร์เองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข5 1 3 5 5 1 3 5ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันอังคารนั้นนะคะติดดาบเนาะ2ดาบแล้วก็สุขภาพไม่ค่อยโอเคนะคะพี่น้องดูแลตัวเองด้วยนะเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตานะคะดูว่าในวันพรุ่งนี้รอท่าทีรอจังหวะรอโอกาสนะคะรอโอกาสดีๆรอที่จะขยับขยายในส่วนของการงานกิจการรอลูกค้านะคะรอก็จะได้คำตอบนะคะโดยเฉพาะในเรื่องทรัพย์สินที่ดินมรดกกิจการนะคะที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของนายหน้าขายที่ดินก็จะได้รับคำตอบนะคะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกนะคะ นะคะส่วนที่จะต้องระมัดระวังใครที่เปิดกิจการนะคะในลักษณะเดียวกับคู่แข่งก็ระมัดระวังด้วยนะคะมีการแข่งแย่งชิงดีกันมีการลดแลกแจกแถมตัดหน้า กัลยาณมิตรไม่ค่อยที่จะโอเคสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้รวมถึงเรื่องของหุ้นส่วนระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะพี่น้องจ๋าน่าเป็นแบบนั้นกันค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข2 9นะคะและก็1 0 2 9 1 0ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะ เป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะนะ สำหรับพุธกลางวันนั้นนะคะรู้สึกว่าจะเดินทางที่ประจรลงเท้าจังนะคะออกเดินทางนะ อย่างด่วนๆเกือบทุกวันนะคะเห็นไหมคะไพ่เดินทางนะคะมีโอกาสเดินทางไกลถึงต่างประเทศด้วยสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะเอาละนะคะและก็พยายามที่จะนะคะใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทเป็นธรรมนี่เงี้ยเป็นกลางนะว่างั้นนะสมถะสมดุลนะคะนี่คือพี่น้องวันพุธกลางวันนะเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะเขาถือว่าดีนะคะและก็นะลูกค้าก็ดีค่ะในวันพรุ่งนี้มีการสั่งออเดอร์มาให้มากับพี่น้องวันพุธกลางวันละค่ะนะคะนี่สำหรับ2ไม้เท้าฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้ดีหมดเลยค่ะนะคะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขพาหนะของพี่น้องเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข17นะคะ มีเลข1โทษนะคะมีเลข4792 4792ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างจ้ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางคืนไม่สบายหรือเปล่าคะเนาะพักผ่อนเยอะๆนะคะนี่นอนนิ่งนั้นก็แสดงว่าน่าจะไม่สบายในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงการทำอะไรที่ผิดกฎผิดกฎหมายผิดระเบียบนะคะงานสีเทาๆไม่โอเคนะคะรอเงินอยู่ก็จะมีเงินหมุนเข้ามาแต่ยังคงเป็นเงินหมุนอยู่นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะมีเรื่องเก่าๆหมุนกลับมาให้แก้ไขนะฉะนั้นแก้ไปค่ะอย่าจิตตกนะคะทุกอย่างนั้นเนี่ยถึงเวลาเราก็ต้องแก้นะคะมันซาไปสักพักแล้วถึงเวลามันหมุนกลับมาใหม่เราก็เคลียร์นะอย่าไปเครียดกับมันนะคะประเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนั่นเองค่ะ เนาะระมัดระวังเรื่องของการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงนะคะพี่น้องค่ะนะระมัดระวังเป็นอย่างดีค่ะส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนกันใครที่มีคู่รักอยู่แล้วมีคนรักอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วมีสามีภรรยาอยู่แล้วนะคะถ้ามีบุคคลที่3เข้ามาแทรกทำให้เกิดความแตกแยกเราต้องมีสติและก็นิ่งนะคะเว้นระยะห่างนะไม่งั้นแหละจะทำให้ครอบครัวของเรามีปัญหานะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภค่ะหมุนกลับมาค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข4152 4152ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนนะคะก่อนหน้านี้ได้ร่วมฉลองความสำเร็จนะคะสำหรับ3ถ้วยขึ้นก็ถือว่าโอเคนะคะไพ่ครอบครัวดีมากนะคะโชคดีในเรื่องของบริวารครอบครัวยังคงอยู่เข้าข้างพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นอย่างดีนะคะและครอบครัวดีขึ้นเงินมารอเงินอยู่ก็จะได้เงินนะคะเงินสดๆเข้ามือในวันพรุ่งนี้พี่น้องขานะใครที่ตึงเครียดในเรื่องของการเงินอยู่ก็นอนให้หลับคืนนี้เนาะจะพบนะคะทางออกเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานเด่นฉะนั้นดีหมดเลยค่ะพี่น้องขานะมีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆโปรเจกต์งานใหม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็คือไพ่ใบนี้ทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับบริวารคนในครอบครัวเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข3109 3109ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันศุกร์นั้นก็รู้สึกว่านิ่งๆนะคะรอจังหวะรอโอกาสรอสิ่งดีๆเข้ามานะคะนี่นะและ ก็เจอนะคะเจอทางออกเจอ กัลยาณมิตรที่ดีเจอนะคะผู้ช่วยเหลือเจอคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะนี่อย่างนี้ถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้คำตอบราคาเนาะในวันพรุ่งนี้หลังจากที่เรารอนะคะรอความชัดเจนก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะนี่นะคะ พี่น้องวันศุกร์ก็มีลางสังหรณ์แม่นๆมีเซนส์พิเศษมีเสน่ห์เป็นพิเศษค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะก็ถือว่าไพ่ดีนะคะสุดท้ายแล้วโชคดีจริงๆในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการขนาดย่อมกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวนะคะก็ถือว่าเด่นมากเลยในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะเกี่ยวข้องกับเลขที่บ้านของเราค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข9 5นะคะแล้วก็2 4 9 5 2 4ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะขอให้ออกมาแม่นยำดีประคับประคองเริ่มดีเริ่มคลี่คลายเริ่มมีจังหวะเริ่มมีโอกาสประคับประคองในทุกเรื่องนะคะเริ่มเดินไปได้ดีแล้วสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะและก็เรื่องเงินรอเงินได้เงินอยู่ได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองขึ้นแต่ยังมีรายจ่ายอยู่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็เป็นห่วงคนที่อยู่ไกลๆนะคะหรืออาจจะเดินทางเองก็ได้นะคะนี่อย่างนี้เนาะในวันพรุ่งนี้แล้วก็พี่น้องวันเสาร์บางท่านก็ยังติดดาบอยู่นะคะในเรื่องของภาระหนี้สินเรื่องของการเงินนะคะพันธะต่างๆก็ไม่เป็นไรค่ะนะถ้าไม่ไหวก็ปรึกษานะคะปรึกษาหารือคนในครอบครัวคนรักนะคะเพื่อนฝูงคนที่สามารถที่จะปรึกษาได้เขาก็จะให้คำแนะนำเป็นไปในทางที่ดีทั้งหมดนะคะพี่น้องจ๋าเนาะเอาเป็นแบบนั้นกันอย่าไปจิตตกนะคะระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยเนาะทำงานหนักๆนะข้อเข่ากระดูกนะคะพี่น้องค่ะโอเคเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขพาหนะของเราค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข45และก็87 45 87ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะและใครต้องการนะคะเรียน คอร์สออนไลน์เรียนดูดวงง่ายๆตามสไตล์ป้าหมอยังมีโปรโมชั่นจนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะพี่น้องค่ะนะค่าคอร์สเพียง999เท่านั้นนะคะเรียน18ชั่วโมง จบและสามารถเป็นหมอดูมืออาชีพได้เลยนะคะโอเคขอให้เฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ